ห้าทีมน่าเล่นประจำวันเสาร์ที่ สาม มกราคม วิเคราะห์แบบจัดเต็มจะมีคู่ไหนกันบ้างไปดูกันเลย คู่ที่หนึ่งแอสตันวิลล่าพบฟอเรสต์วิลล่าในบ้านแข็งเกมลุกดุดัน ฟอเรสต์เกมเยือนยังมีหลุดเจ้าบ้านดูเหนือกว่า ต่อวิลล่า ศูนย์จุดห้า น่าเชียร์กว่า คู่ที่สองไบรตันพบเบิร์นลี่ย์ไบรตันครองบอลได้ดีแต่จบไม่คม เบิร์นลี่ย์เน้นรับแบบเป็นระบบ ดูแล้วเกมนี้ไม่น่าขาด ลองเบิร์นลี่ย์ หนึ่งจุดศูนย์ ลุ้นเสมอไปคู่ที่สามวูฟพบเวสต์แฮม วูฟฟอร์มฝืดยังชนะใครไม่ได้ ส่วนเวสต์แฮมถนัดเกมสวนกลับมีลุ้นทำเกมได้มากกว่า วางเวสต์แฮมเสมอมีลุ้นเบียดชนะ คู่ที่สี่บอร์นมัธพบอาร์เซนอล อาร์เซนอลฟอร์มแรงคุมแดนกลางได้ บอร์นมัธต้านยากถ้าไม่พลาดเองทีมเยือนมีภาษีดีกว่า ต่ออาร์เซนอล หนึ่งจุดศูนย์ ลุ้นซัดทะลุเลท คู่ที่ห้าอัตแลนตาพบโรมา บอกเลยเกมนี้สูสี อัตแลนตาบุกดีจัดแต่โรมาเล่นรัดกุมมากกว่า มีโอกาสออกเกมเบียด ลองโรมาปอปอล่อได้เลย สรุปสั้นๆ ห้า คู่เน้นๆวันนี้ ต่อวิลล่าลองเบิร์นลี่ วางเวสต์แฮมต่ออาร์เซนอลและลองโรมา ใครชอบตัวไหนคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สนใจอยากเข้ากลุ่มหมู่บ้านคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือแอดไลน์ แอท พี ยู เอ็น จี ที โอ อี